สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมยามเย็นนะครับ หลังปีใหม่วันนี้นะครับ มีรถแต่งเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ คันนี้นะครับ ตกแต่งเป็นของจัดเต็มนะครับผม มีฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวใหม่นะครับ ผมที่เขากำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีของไฟได้นะครับ จะมีตั้งแต่สีเหลือง สีขาว สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า แล้วก็สีอื่นๆนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ผมเปิดเป็นสีเหลืองให้พี่ๆทุกท่านดูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแรปหลังคาดำนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนพร้อมนะครับ ลงในเล่มเลยสีขาวดำนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Elegant นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ตัวนี้สีเดิมขาวมุกนะครับ มีจำหน่ายทั้งหมด 3 สี มีสีขาวมุกเป็นสีนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีเทานมแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Elegant นะครับ ก็ให้เซ็นเซอร์มารอบคันเลยนะครับ หน้า 4 หลัง 4 นะครับ แล้วก็มีกล้องเรดาร์ ADAS ให้ 2 ตัวบริเวณกระจกบังลมนะครับ จะเหมือนสเปคเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้อง ADAS นะ แล้วก็ตัวนี้งานฝาโปรงของ Monza นะครับ เป็นงานแบรนด์เนมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลายห่างนะครับ ลายห่างถ้าสังเกตนะครับ ตัวผ้าคาร์บอนนะครับ จะเป็นลายห่างไม่ถี่นะครับ จะมีอยู่ไม่กี่แบบถ้าเป็นถี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นลาย F1 นะครับ มีช่องตะแกรงระบายอากาศให้ 3 รูนะครับ ฝากระโปรง สำหรับด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่ได้มีตกแต่งอะไรไปนะครับ ก็มีเพียงแค่ตัวหลังคาดำนะครับ ทางด้านสเปคเดิมๆของเขานะครับ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สีขาว มือจับก็สีขาวนะครับ รถสีดำมือจับก็สีดำแล้วก็มีปุ่มเปิดปลดล็อกให้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยว built-in เข้าไปในตัว Elegant นะครับ ยังไม่ได้กล้องรอบคันนะครับ ถ้าเป็นกล้องรอบคันต้องเป็นตัว Ultimate แล้วก็ตัว RS นะครับรองท็อปและก็ตัวท็อป เดี๋ยวผมลืมแวะแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เดิมๆ Elegant ให้ขอบ 18 นิ้วเลย ยางนะครับ Bridgestone นะครับ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้ Bridgestone นะครับ Dueler ด้านหลังนะครับสำหรับ Elegant ได้ไฟ LED เลยนะครับ เดินเส้นเดินสายถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับนี่จะเป็นเส้นไฟหรี่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ไฟเบรกก็ LED เช่นกัน จะมีแค่ตัวไฟถอยหลังนะครับ ยังคงเป็นหลอดไส้ปกติอยู่ แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังสเกิร์ตนะครับ มี diffuser นะครับทำให้มีความโฉบเฉี่ยวนะครับ aerodynamic ยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้า แล้วก็มีกล้องด้านหลังให้นะครับ จะเป็นด้านหลังของตัว Elegant นะครับ ระบบเปิดปิดไฟฟ้าสามารถ ตั้งความสูงของประตูไฟฟ้าได้นะครับ เวลาเราปิดเราก็กดปุ่มนี้เลยครับ จะประมาณนี้ครับผมสำหรับภายนอก เดี๋ยวเราไปดูภายในเจ้า Elegant กันดีกว่าครับ มาถึงภายในของเจ้า มิวเอ็กซ์ Elegant นะครับ ได้เบาะหนังสเปคเดียวนะครับ กับตัวท็อปเลยนะครับ แต่แค่ตัวท็อป RS ของเขาจะเป็นสี ดำเดินตะเข็บเขียวนะครับ ตัวรองท็อปก็เป็นสีนี้เช่นกันนะครับ Ultimate สีจะเป็นออกสีกาแฟนะครับ สีออกนมๆหน่อยน้ำตาลนะครับ แผงประตูเช่นกันนะครับ เดินตะเข็บสีขาวครีมนะครับ ระบบการเลื่อนเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางฝั่งคนขับนะครับ ส่วนฝั่งคนนั่ง Elegant ยังเป็นปรับมืออยู่ สวิตช์แผงควบคุมนะครับ มีครบ มีปุ่มพับกระจกนะครับ ปรับมุมมองกระจก central lock ต่างๆนะครับ แล้วก็กระจกบานเลื่อนนะครับ ทางด้านพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังสำหรับ Elegant นะครับ ยังคงได้เป็นพวงมาลัย power แบบปกติอยู่นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับElegant ยังได้เป็นพวงมาลัย power อยู่นะครับ แต่มีฟังก์ชัน Cruise Control ให้นะครับ เป็น with Stop and Go ด้วยนะครับสำหรับ Elegant ตัวเนี้ยจะมีฟังก์ชัน ADAS เนี่ยครับ พวก Cruise Control ต่อไปนี้จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ m i Active นะครับผม Paddle Shift ก็เช่นกันนะครับ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ มีตั้งแต่รุ่น Active ขึ้นไปแล้วนะครับผม สำหรับ ของแต่งพวกนี้สามารถแต่งเข้ารถได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวท็อปสามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับ โอเค หน้าจอมาตรวัดนะครับ เป็นสีขนาด 7 นิ้วใหญ่จุกๆแบบนี้ไปเลยนะครับพร้อมธีมหน้าจอสีน้ำตาลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม multifunction นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นแบบ Wireless ไร้สายไปเลยนะครับ หรือสามารถยังเสียบสายเพื่อต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อยู่ที่รูด้านนี้เลยนะครับ เป็นรู Type C ระบบ Air Dual Zone แยกซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาแยกกันได้ หรือจะปรับให้เหมือนกันก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีพัดลมออโต้ ตัวนี้เป็น Air Auto นะครับ ความแรงลมออโต้ ทางด้านคอนโซลบนนะครับ บุนุ่มนะครับ สีดำกัดลายออกเหมือนคล้ายๆตัวหนังหน่อยนะครับ แล้วก็เดิน stitching เดินได้นะครับ สีขาว คอนโซลหน้านะครับ สีเดียวกับเบาะตัวนี้เป็นหนังนะครับ ตัวนี้ เกะด้านหน้านะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นนี้มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับ ฝั่งคนนั่ง1อันตรงนู้น แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ1รู1ที่ แล้วก็มี อีก2ช่องตรงนี้ครับ แล้วก็ผมลืมไปกุญแจนะครับ รุ่น Elegant ได้กุญแจ keyless แบบไร้สายไปแบบนี้เลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับ2ดอก ตัวนี้เป็น push start นะครับ แล้วก็สำหรับระบบเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติฟังก์ชัน Lineartronic นะครับ มี 8 เกียร์ 8 สปีดนะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ปรับมือเองได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนพวกเกียร์กระปุกนะ เราสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ที่หัวเกียร์หรือที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Paddle Shift ประมาณนี้นะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายตอน2ก่อนกันต่อครับ ถึงตอน2นะครับ เบาะนั่งนะครับ สีเดียวกันทั้งคันเลยนะครับ สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลสว่างแผงประตูเช่นกันนะครับ สีน้ำตาลสว่างแล้วก็พนักพิงแขนบริเวณแผงประตูนะครับ หุ้มหนังเช่นกัน มีช่องชาร์จ USB Type C ให้จำนวน 2 รูนะครับ สำหรับที่นั่งตอนกลางนะแล้วก็พัดลมนะครับ ความแรงลมสามารถปรับได้ที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย ความแรงแต่ตัวอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะทำคู่กับระบบอุณหภูมิทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่ม สำหรับปรับอุณหภูมิ นี่จะเป็นตอนกลางนะครับ ไปดูตอนท้ายกันต่อครับ ตอนท้ายนะครับ วิธีการพับเบาะของเจ้ารถ มิวเอ็กซ์ นะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้มือเดียวเปิดได้เลยนะครับนี่นะครับงัดขึ้นปุ๊บเราก็ปล่อยได้เลยนะครับ ขึ้นได้แหละ ง่ายๆสบายครับผม ผู้หญิงขับได้นะครับ ผู้ชายก็ขับดีแล้วก็เบาะหลังนะครับ นั่งเพิ่มได้อีก2คนนะครับ สีเดียวกันทั้งคันเช่นกันนะครับ สีน้ำตาล ก็กว้างพอสมควรอยู่นะครับ หรือถ้าท่านผู้โดยสารน้อยเราสามารถพับเบาะนะครับ ไว้ขนของได้นะครับ จะเป็นพับราบไปยาวจนถึงนี่เลย ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้า มิวเอ็กซ์ Elegant นะครับ คันนี้แต่งของแบรนด์เนมนะครับ ฝามอนซ่า แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็มีเป็นฟังก์ชัน เปลี่ยนสีเนาะที่ผมแจ้งเมื่อกี้แล้วก็มีแรปหลังคาดำให้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนสีเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ดันขึ้นอย่างนี้ได้เลยครับ การเปลี่ยนสี โอเคนะครับพี่สำหรับถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจออกรถ อีซูซุ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ มิวเอ็กซ์ หรือกระบะหรือจะเป็น รถบรรทุกนะครับ ก็สามารถทักปรึกษาผมได้เลยนะครับ หรือว่าอยากตกแต่งชุดแต่งแบบไหนก็สามารถ ทักหรือโทรเข้ามาปรึกษาผมได้เลยนะครับของแต่งตัวนี้นะครับ พวกไฟพวกฝาสามารถใส่กับรถได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหัวเดี่ยว 4 ประตูแคปหรือจะเป็นตัว V-Cross 4 Wheel นะครับ หรือ มิวเอ็กซ์ ตัวท็อปตัวเริ่มต้นสามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจสามารถสอบถามได้ที่ 093-541-5190 นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อแชทไลน์นะครับ @ISUZUMOS นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ